สวัสดีเพื่อนๆวิ่งดับหรือดับทุกหลักของรางวัลที่1นะครับ ดับเราเป็นเลข9นะครับ หลักร้อยออก9ก็อันนี้ก็คือหลุดนะครับ ดับเลข9เข้า ดับเลข5เข้า ดับเลข5เข้า ดับเลข1เข้าโอเคเข้า4งวดนะครับอันนี้เป็นเลขดับนะ2คูณ2ได้4 4บวก9ได้13เอา3นะครับ วิ่งดับงวดหน้าอาจจะเป็นเลข3ก็คือเลข3จะต้องไม่มานะครับสุดดับจึงจะเข้า ดับปักหลักของรางวัลที่1นะครับ หลักแสนดับเลข3มันออก6นะครับ หลักหมื่นดับ4ออก6หลักพันดับ2ออก9หลักร้อยดับ6ออก8หลักสิบดับ7ออก4หลักหน่วยดับ9ออก3นะครับดับ8ออก0ดับ2ออก9ดับ4ออก7ดับ2ออก8ดับ1ออก3นะครับ0คูณ1ได้0 0บวก2ได้2นะครับ9คูณ1ได้9 9บวก6ได้15เอาเลข5นะ7คูณ1ได้7 7บวก5ได้12เอา2นะครับ8คูณ1ได้8 8บวก4ได้12 6คูณ1ได้6 6บวก5ได้11 3คูณ1ได้3 3บวก8ได้11 เด่นปักหลักของรางวัลที่1นะครับ 6 6 9 8 4 3 0 9 7 8 6 3แม่ออกมายังไงนะเพื่อนๆ8 4 3งวดนี้ออก8 6 3นะครับ <laughs> งวดหน้ามันจะออก8 7 3หรือเปล่าเพื่อนๆโอ้โห เรามาดูสูตรกันนะครับ7คูณ1ได้7 8คูณ2ได้16 7บวก6ได้13 3บวก5ได้8 2คูณ6ได้12 1คูณ5ได้5 2บวก5ได้7 7บวก8ได้15 8 9 72โอ้โห ตัวคูณเลข9ครับ <laughs> 2คูณ8ได้16 2บวก6ได้8 8บวก7ได้15 8คูณ1ได้8 6คูณ2ได้12 8บวก2ได้10 0บวก2ได้2 0คูณ4ได้0 8คูณ2ได้16 0บวก6ได้6 6บวก6ได้12 7คูณ6ได้42 8คูณ3 24 2บวก4ได้6 6บวก5ได้11เด่นปักหลัก1เลขนะครับงวดหน้าอาจจะเป็นเลขนี้นะ8 5 5 2 2 1นะครับ